มือหนึ่งจับพวงมาลัย มือหนึ่งนั่นแหละ ลองเหยียบคลัตช์เบิ่งก่อนคันคลัตช์สุดแสดงว่าถูก เอาปลายๆเด้ออย่าเอากลางขาเด้อปลายๆปลายๆที่จุดที่มีแรงมากที่สุดของ
จ้ะ
ลองเหยียบเล่นๆเหยียบเล่นๆเบิ่งก่อนเบรกนำขาหนึ่งอีกขาหนึ่งอยู่กับเบรกนั่นแหละ เบิ่งขาเฮาเด้ออย่าให้มันจ่อเกิน ขาพอดีก็คือพอดีครับบ่พอดีก็ต้องปรับให้พอดีเพราะมันจะเมื่อย หลักการเหยียบห้ามเอากลางๆขาอันนี้เหยียบเด้อให้พี่
อ๋อเอา
แม่น
อืม
คันเฮาปากกลางปุ๊บนี่มันสิบ่ฮู้จังหวะรถ มันสิกะน้ำหนักรถผิด หัวซักหัวทิ่มก็ย้อนว่าเหยียบผิดตำแหน่งนี่
อืม ต้องเอานิ้วโป้ง
แม่นเอาตำแหน่งนี่แหละอุ้งเท้าตรงนี้
จ้ะ
บ่แม่นเอานิ้วเด้นิ้วก็บ่ได้เด้แฮงบ่ถึงบางเที่ย
อ๋อ
เอาแบบตรงกลางๆตรงเนี้ยประมาณเนี้ย แต่ว่าบ่แม่นกลางนี่เด้ <laughs> อันกลางนี่พลาดบ่ฮู้น้ำหนักรถ สตาร์ทรถเองได้ไปนี่
ยังจ้ะ
โอเคดับเครื่อง
ไปทางใดทางที่บ่
หมุนกลับหาเฮา เอากุญแจออกเริ่มตั้งแต่ทุกอย่างเลย ดันเข้าแล้วดึงออก ดันเข้าบิดกลับ
อืม
เอาไม้เสียบเข้าไปบัดนี้ หมุนไปข้างหน้าจักแก๊กสองแก๊กอีกเทื่อนึงแต่รอก่อนรอก่อนเนี่ยให้ระบบมันนี่มันขึ้นก่อน
ค่ะ
อันนี้แอร์มันปิดต่อไปนี่ให้ปิดแอร์ก่อนเด้อ
จ้ะแอร์
เมื่อกี้เฮาดับโดยที่ไม่ได้ปิดแอร์
จ้ะ
เฮาต้องดับตรงนี้ปุ่มเดียวเลยปุ่มอื่นบ่ต้องยุ่งกับมันปุ่มนี้ปุ่มเดียว
จ้ะ
อันนี้พวกเขาเอิ้นว่าทิศทางของแอร์เด้อ
จ้ะ
จำจักหน่อยหนึ่ง
ใส่เข็มขัดก่อนบ่
ใส่ใบรถ
ก็เลยเอานั่นนี่ติดมันรำคาญมันเสียงดัง
บิดกลับมาก่อน บิดกลับมาอีก เอาออก เฮ็ดชิ้นๆบัดนี้เอาเข้าไปใหม่ บิดจักสองแก๊กคือเก่าเมื่อกี้นี่แหละพอ มันสิมีขดลวดอยู่เมื่อกี้ขดหนึ่งอยู่ตรงนี้เด้อ
จ้ะ
แล้วก็ภาษาอังกฤษเมื่อกี้มันหายแล้ว แสดงรุ่นเฮานี่บ่ต้องเหยียบคลัตช์สตาร์ท ก็ได้เพราะว่ามันเป็นรถรุ่นเก่า
อืม อืม
แต่ถามว่าเหยียบคลัตช์สตาร์ทได้บ่ได้เพื่อป้องกันการหลอนของเนี่ยถ้าเกียร์บ่ว่างไปกดสตาร์ทพุ่งเลย เช็คให้ดี
อืม
อันนี้ปุ่มนี่มันก็กดผิดมาแต่ต้นเลยตัวนี้ ปุ่มนี้ห้ามกดเด้อยกเว้นฝนตกเลย ถ้าขึ้นไฟจังซี่แสดงว่ามีการกดไว้แล้วมันสิร้อน
เพิ่นว่าผมกดไว้ที่ตัดหมอกผมตั้งอัตโนมัติไว้เพิ่นว่า
บ่อัตโนมัติมื้อนี้รุ่นมื้อนี้
บ่
อันนี้บ่แม่นตัดหมอกเด้อนี่อันนี้เป็นการระบายอากาศของนู่นกระจกข้างหลังพุ่นนะกระจกน้อย
อืม
ก่อนที่สตาร์ท เราลองเช็คเกียร์ก่อนเช็คจังซี่เด้อเอาลองเช็คมึง จำน้ำหนักของมันไว้
จ้ะ
ถ้ามันอ่อนแสดงว่าถูกต้องแต่ถ้ามันแข็งเอาลองโยกไหม
จ้ะ
อันนี้ถ้ามันแข็งแบบนี้แสดงว่ามันบ่ว่างเลย ดึงลงมาว่างตำแหน่งกลางลองโยกไหมเบิ่ง มันต้องซ้ายสุดขวาสุดได้
จ้ะ
ซ้ายสุดขวาสุดได้แสดงว่าถูกแต่คันมันขัดๆนี่น้อยๆนี่บ่แม่นเด้มันหลอกเฮาแต่บางรุ่นอาจจะแม่นเด้
จ้ะ จ้ะ
เพราะฉะนั้นให้คุณกับรถเจ้าของสำคัญที่สุด
จ้ะ
เอาบ่เฮ็ดเกียร์ว่างเองสิได้รู้จักลองโยกเบิ่งมันถูกบ่ โอเคถ้าถูกแล้ว กุญแจบิดไปทางหน้าได้เลย ขาขวาอยู่กับเบรกกันเจ้าของหลอนขาขวาอยู่กับเบรกโอเค ห้ามวางเท้าอยู่ธรรมดาเด้อให้วางเท้าเตรียมพร้อมแบบนี้คันมีปัญหาหยังเหยียบเบรกจึ๊บลงไป
จ้ะ
แต่อันนี้มันอันนี้ไว้อยู่แล้วเบรกมือมันสิขึ้นเบรกมือแดงๆเยอะเห็นบ่
จ้ะ
นี่เป็นเครื่องหมายตกใจเนี่ย
จ้ะ
โอเคสตาร์ทหมุนไปข้างหน้า โอเคถ้าติดแล้วปุ๊บทุกอย่างเมื่อกี้นี่มันขึ้นอยู่นี่เต็มเลยเนี่ยมันสิหายหมดเหลืออันเดียว
จ้ะ จ้ะ
เห็นหรือยังเหลืออันเดียวเห็นหรือยัง
จ้ะเห็น
เครื่องหมายตกใจ
จ้ะ
มันหมายถึงเบรกมือ
จ้ะ
เอามือเบรกมือลงมาเนี่ย
ให้เหยียบคาดอยู่บ่เบรกมือ
อย่าฟ้าว
อ๋อ
เอาลงเลย
โอ้เป็น
ดึงขึ้นก่อนจักหน่อยก็กดลงมานี่ โอเค
จ้ะ
ดึงขึ้นมานี่ฝึกดึงขึ้น หลายๆก็นั่นโอเคเอาลง วิธีเอาลงก็ต้องดึงขึ้นก่อนแล้วกดลงได้โอเค
อ๋อจ้ะ
รุ่นใหม่มันอาจจะกดง่ายกว่านี้นิดนึง
จ้ะ
แต่รุ่นเก่ามันจะเป็นประมาณนี้
จ้ะ
มานี่ รถสตาร์ทแล้วเปิดแอร์ก่อนจักล็อกนึง โอเคล็อกเดียวก่อนเพราะว่าคันมันบ่นี่อากาศมันนั่นอยู่ บาดนี้รถมันสตาร์ทแล้วเฮาสิไป เล่นๆมั่วๆบ่ได้เด้ความชัดเจนต้องมี
จ้ะ
หนึ่งคลัตช์ลองเหยียบเล่นมั้ง คลัตช์ลึก เบรกเบาเขาเอิ้นว่าหยุดรถเด้
จ้ะ
คลัตช์ลึกเบรกเบาก็คือหมายถึงหยุดรถ
จ้ะ
คันสิขยับรถ ปล่อยเบรก อย่าเพิ่งยกคลัตช์ ปล่อยเบรก ยกคลัตช์เบาค่อยๆยกรถเมื่อสิไหลไปถ้าผมบอกว่าหยุดรถเจ้าก็ต้องเหยียบคลัตช์ลงไปเหยียบเบรกลงไปเบา
จ้ะคาดที่ต้องเหยียบจำตลอดเลย
ๆจำตลอดเลยตอนแรกๆต้องจำถ้าไม่จำเข้าเกียร์ไม่ได้
จ้ะ
คันเข้าเกียร์ได้เกียร์เจ้าก็สิห่างเร็ว
จ้ะ
หลักการมันคือ ความเข้าใจเมื่อยแท้ๆผมบอกว่าเมื่อยคลัตช์หนักๆคือการเมื่อยคลัตช์เราต้องอดทนกับมันนิดนึง
จ้ะ
เอาไปกด อัดไว้แต่หึงขยับรถพี่หน่อยปลดเบรกมือ ให้ไปวนมาหนึ่งรอบเด้อพี่เด้อให้ไปวนมาหนึ่งรอบครับเข้าเกียร์หนึ่งแล้วออกตัว เอาใหม่เกียร์หนึ่งยังไม่ดีชิดซ้ายโอเคไปเลย โปรดใช้วิจารณญาณนะครับก่อนหน้านี้ผมอยู่ในรถกับนักเรียนมาแล้วนะตอนนี้ผมให้ดูความคืบหน้าว่าหลังจากที่ได้เรียนไปแล้ว1 ชั่วโมงเป็นยังไงบ้างนะครับก่อนหน้านี้ก็ขับไม่เป็นเลยนะ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับใครที่มารับชมใหม่ๆนะครับยังรับสอนอยู่เหมือนเดิมยังไม่ได้หนีไปไหนแต่ว่าไม่ค่อยได้อัปเดตนะครับช่วงนี้ ตอนนี้กำลังเลี้ยวขวามานะครับ กลวยที่ตั้งไว้ยังกว้างกว่าซอยของบ้านพี่หน่อยนะครับ ฝากร้านนะครับผมช่วงนี้สนับสนุนโดยร้านโอเคพ่วงข้างมหาสารคามนะครับสนใจสั่งซื้อได้นะครับ ขับซิกแซกนะครับสี่กลวยนะครับผม ซ้ายขวา ถ้าเลี้ยวไม่ได้ให้หยุดนะถ้าไปได้ก็ไปต่อ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอคำม่วงกาฬสินธุ์นะครับ ขวาได้แล้วนะครับดูซ้ายต่อไป ซ้ายก็ค่อนข้างดีครับจังหวะรถไม่เร็วมาก ขวาต่อครับ จังหวะรถต้องคุมได้นะครับอย่าให้รถเร็วเกินไปนะครับ โอเคครับก็พี่หน่อยได้ลองดูแล้วหลังจากที่อยู่คนเดียวก็อยู่แล้วนะครับอยู่กับครูก็อยู่แล้วเป็นไงพี่
จ้ะโอเคจ้ะ
โอเคโยโอเคครับขอบคุณครับ ดูคลิปถัดไปนะครับ นี่ก็เป็นการออกถนนครั้งแรกนะครับผมครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับตั้งแต่ ก่อนหน้านี้คือขับไม่เป็นนะครับผมหลังจากเรียนแล้วเป็นยังไงบ้างนี่ก็คือภาพนะครับภาพและเหตุการณ์จริงนะครับหลังจากที่เรียนกับครูต้าตั้งแต่เช้าจนตอนนี้นะครับจะครบ5 โมงเย็นแล้วนะครับเราก็เดินทางนะครับขับไปกลับไปกลับมาอยู่นี่แหละครับกาฬสินธุ์นะครับแถวแถว สหัสขันธ์นะครับสหัสขันธ์แล้วก็อำเภอ คำม่วงนะครับผมใครที่ดูคลิปไม่จบก็คือพลาดเลยนะครับเลยไม่รู้เลยว่าสอนอะไรบ้างนะครับผม ก็ฝากกดติดตามนะครับทุกคลิปที่ผมลงไว้นะครับช่วยกดติดตามนะครับท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็การสอนนะครับว่าเป็นอะไรยังไงบ้างขับได้จริงไหมนะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ครับ
รถคันนี้ย้อนสอนมา มันยาก
อยู่เลนซ้ายก็ได้นะ
ไฟแดงไฟแดง
คือบอกเกียร์สองคือเก่า
เกียร์สอง มันสิออกเกียร์หนึ่ง
เว้นระยะหนึ่งช่วงคันรถ